สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับผม ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตั้งแล้วครับ เดินงานต่อแล้วทีมงานเรานะครับผม รถเพิ่นออกไปแล้ว เพิ่นได้มาเคลื่อนย้ายรถให้เขาแล้วนะครับ ก็ได้ออกไป งานกำลังขึ้นแผงข้าง มื้อนี้ก็จะลงเวทีได้ประมาณ 80% นะครับ บ่มีฉากค้าง มื้อนี้เราก็อยู่วัดเนื่องจำนงนะครับพี่น้อง วัดเนื่องจำนง บ้านบึงชลบุรีนะครับ วันนี้ไปพักแรมอยู่วัดสุกเชอครับ น้ำสะดวกสบาย โอ้โห มองเขาดีขนาดนั้น นี่ครับ ภายในงานนะครับ มื้อแลงพอดีว่าพอดีเขาจะเปิดขายนะครับ มีของเล่นครับ โอ้ เป็นงานวัดนะครับ งานนี้ครับพี่น้อง ลุยงานกันต่อครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สถานที่มื้อนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับ ผู้ใดนะครับอยากเป็นเจ้าภาพนะครับพี่น้อง อยากได้แบบเวทีเต็มร้อยจั่งซี้ครับ พี่น้องต้องมีสถานที่ อย่างต่ำนะครับ สถานที่เวทีนะครับอย่างต่ำ ความยาวนี่ก็สิประมาณ55เมตรนะครับ ความกว้างนี่ ตีเฉลี่ยไป ประมาณ40นะครับแล้วก็เหลือข้างหลังไว้กางเต็นท์ให้ ศิลปินอีกตีไปประมาณ60-70นะครับ แต่ว่าเอาความยาวเป็นหลักก็คือ55 55นี่ก็เต็มระยะเลยนะครับ เต็ม 100% นะ ได้ที่ฉากข้างเนี่ย แล้วก็ทีมงานเขาก็กางตามสถานที่เนาะครับพี่น้อง สถานที่คับแคบกางเต็มร้อยไปเลยมันก็บ่ได้นะครับ ทีมงานเขาก็ทำตามสถานที่ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับสภาพก็เฮ้ย สภาพก็โอเคนะครับเพราะว่า ตั้งบ่ได้ไหม มื้อนี้ก็แค่บ่มีฉากข้างซื่อครับฉากข้างลำโพงนะครับพี่น้อง แต่ว่าด้านในเวทีนี่ก็คือเต็มระบบคือเก่านะครับ ฉากข้างก็สิมีไฟ8ตัวที่บ่ได้ใช้ นะครับถ้าเอาฉากข้างออกนำก็สิมีไฟ8ตัวแล้วก็นั่งร้านนะครับ นั่งร้าน ตั้งนั่งร้านขึ้นตั้งฉาก ตั้งโค้ง นี่ครับจอดรถนอนพักผ่อนกันก่อน ลุยงานในช่วงบ่ายครับทีมงานเขา มันมีเวทีกลางพร้อมครับ หานอนไต่ครับ อะไรครับพี่ตุ้ย 80%
โอ้ยเด็กว่ากันต่างใดของเงินหลาย สวัสดีช่องลุงปิยะครับ นั่นนี่ก็พากันต่างใดเงินหลาย
เป็นยัง
โอ้ยก็เงินแล้ว บ่มีสัญญาณเลยว่ะ เงินหลายว่ะ ผู้มีสัญญาณเลยเงียบไหล
แม่นบ่
ดีขีดเดียวเอง โหลดก็บ่ได้
กินข้าวแล้วบ่ครับอาตุ้ย
ยังบ่ทันอยากลดหุ่นคนนี้บ่ไหวอ้วนแฮง
<laughs>
เดี๋ยวไปดู
ได้ยินข่าวว่าอั่นนอนนอกห้องว่าติปาน
ไหนมาหาเว้าสถิตผู้เดียวมันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอก
แม่นบ่ เห็นหอบสาดหอบหมอนซั่นดอก
บ่ได้หอบเลยมันโยนสิตรงไม้คักๆนี่นะ
<laughs>
ที่หอบใส่มันโยนมาคักเนี่ย เป็นพี่บ้า FC กับทักมานัดกันเจออยู่บางแสนอยู่คิดถึงมา
อา
เจอใต้ต้นมะพร้าวบางแสนนะมาทำไม่
ไต่ต้นมะพร้าวแม่นเดะล่ะน่ะถ้ามันไต่ต้นมะพร้าวอะ
โอ้ยเศร้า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 
<laughs>
หาว่าหาว่า <coughs> โอ้ย
แม่นหยัง แม่นหยัง อะไรอะไร <laughs> ดีแล้วเอามาม่ามาให้พร้อมไหม
โอ้ยมาหมากมาหมากกูกินกับน้ำเย็นสิ
<laughs>
<laughs> แย่ละ เทน้ำ ไอ้ยาว่าเถอะ มันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอก
ที่จริงก็นอนนำกัน
ไอ้ที่
<laughs>
5 ทุ่มผมไปได้เขา มันบ่แม่นว่า FC เจ้ามาหยอกว่าหยังซื่อเจ้า
เออๆ
บ่ค่อยนั่นปานใด บ้าสิมานัดเมื่อไผเขาสิมานัดกันไลฟ์สดติ
เออเอา
นัดหลังวงหลังไมค์คุย
<laughs>
ไปหารายงาน
อันนี้เพิ่นแอ้มสังกะสีมาครับบ่ตุ้ย
งานเก็บบัตรแล้วนี่
เออ แอ้มสังกะสี ประมาณนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะครับช่องลุงปิยะนั้นนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นนะครับผม อันใดดีไม่ดีนะครับหรือว่าพูด เว้าแบบใดจังใดนะครับพี่น้องติชมก็ได้นะครับติชมแอดมิน ชมผมได้นะครับเดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขนะครับพี่น้องอยากได้จังใดเบิ่งช่วงใดนะครับบอกได้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ